โอเค ตอนนี้เราได้ภาพมาแล้วนะครับได้ภาพมา แต่ภาพที่ว่าเนี่ยเราก็ยังไม่อยากให้มันอยู่ตรงนี้เราต้องการจะแทรกนะครับอาจารย์ทำงี้ครับอาจารย์คลิกที่ภาพนิ่งซะก่อน พอคลิกที่ภาพนิ่งเสร็จมันจะเป็นรูปมืออาจารย์กดมือค้างไว้แล้วลากเห็นไหมครับ ลากวางตรงกลางนี้มันพอมันมีแถบสีเขียวค่อยปล่อยแถบสีเขียวแปลว่ามันจะไปลงตรงตำแหน่งนั้น ตอนนี้อาจารย์ก็มีทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งนะครับถามว่าถ้ารันเป็นภาพยนตร์เป็นไหมมันก็โอเคพอทนนะเหมือนคลิปวิดีโอครับ อันนี้ผ่านฉากที่1สู่ฉากที่2นะสู่ฉากที่2อันนี้ภาพนิ่ง นะครับภาพนิ่งแล้วเดี๋ยวก็ไปสู่ฉากที่3โอเค ทีนี้เราจัดการตรงภาพนิ่งนิดนึง อาจารย์ครับอาจารย์คลิกที่ภาพนิ่ง แล้วเลือกตัวนี้ครับ ที่ภาพนิ่งนะครับเลือกตัวนี้ ในกรณีที่เป็นภาพนิ่ง ที่เราจะทำได้คือการ cropping คือการตัดภาพการทำ Ken Burns คือ zoom in zoom out นะครับ rotation เราเลือก cropping Ken Burns rotation นะครับอันนี้คือเวลาเราเลือกสำหรับภาพนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหว พออาจารย์เลือกปั๊บ อยากให้สังเกตว่ามันขึ้นมาเป็นแบบนี้ มันคือ Ken Burns ครับอาจารย์ถ้าสมมุติสีเขียวเนี่ยผมเลื่อนอย่างนี้ สีแดงคือจุดสิ้นสุด อาจารย์เดาได้ไหมครับถ้าทำแบบนี้แปลว่าพอมันเปลี่ยนจากภาพยนตร์เคลื่อนไหวมาแล้วภาพนี้เป็นครั้งแรกมันจะโฟกัสอยู่ข้างในแล้วมันจะทำไงครับค่อยๆถอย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 ออกมาครับ เนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วให้คลิกคำว่า done นะคลิกคำว่า done นะครับแล้วก็ลองรันภาพยนตร์ของเราดูนะครับ ดูตอนภาพเคลื่อนไหวนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็คือตัวที่เป็นภาพนิ่ง นะครับที่จะไล่ไปแบบนั้น อาจารย์ครับตรงภาพนิ่งนิดนึงอาจารย์คลิกที่ภาพนิ่งนะครับแล้วก็คลิกนะครับ ที่ภาพนิ่งเนี่ยพออาจารย์คลิกปั๊บมันจะขึ้น4วินาทีเห็นไหม 4S นะครับอันนี้แล้วแต่ภาพนิ่งที่อาจารย์เลือกมาเราคลิก transition นะครับแล้วก็เลือก cropping Ken Burns เนี่ย ขอโทษทีนะครับเดี๋ยว โอเค คลิกเลือกนะครับ แล้วเลือก Clip Adjustment ก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะมีเวลานะครับ เราก็มาเปลี่ยนเวลา สมมติเวลาเราเปลี่ยนเป็นสัก12 นะครับเคาะ return นะเลือกคลิปแล้วเปลี่ยนเวลาเป็น 12 นะครับ ไม่ต้อง apply all slide นะครับ เฉพาะตัวนี้เราก็ดัน เห็นว่ามันจะช้าลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆซูมเข้าไปขยายนะครับ ขยายออกมา ทีนี้เรามาใส่นี่ครับอาจารย์ transition นะเราใส่ transition ระหว่างเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เราจะใส่ transition วิธีการนะครับ เมื่อกี้เราใส่ กล้องเราใส่รูปใช่ไหมครับ transition คืออันที่เหมือนนาฬิกาทรายเนี่ยครับ เนี่ยอาจารย์ก็คลิก transition transition มีให้เลือกหลายแบบนะครับ transition หมายความว่าขณะที่คลิปที่ 1 เปลี่ยนไปสู่คลิปที่2เนี่ยจะเปลี่ยนแบบไหน ถ้าเปลี่ยนธรรมดาใช่ไหม Homely ก็ฟึบไปเลย แต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ อย่างเงี้ยมีรูป เวลาเรา transition ลงนะครับ เราทำอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อาจารย์กด transition ที่ต้องการแล้วลากมา เห็นไหมฮะให้วางในตำแหน่งที่มันเป็นสีเขียวแล้วครับ อันนี้คือ transition นะครับ ถ้าเราวาง transition ไปแล้วสังเกตนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ทางด้านขวามือเนี่ยตอนนี้เปลี่ยน transition นะครับ ถ้าเราเซตเวลาให้มันมากขึ้นนะครับ คือเราคลิกที่ transition เนี่ยครับ นะครับ แล้วเวลาเซตเวลาให้มากขึ้น เนี่ยก็จะเห็นวิธีการเปลี่ยนนะครับ เนี่ย transition adjustment นะครับ สมมติถ้าเราเปลี่ยนสัก ตอนเปลี่ยนนะครับ ภาพจะเห็นชัดขึ้น นะครับ นี่คือ transition นะครับในการเปลี่ยน อาจารย์สามารถเลือก transition ได้หลายแบบนะครับ มาวาง เราคลิกที่ตัว transition นะครับ คลิกที่ตัว transition ตรงนี้ แล้วก็มีสัญลักษณ์เลือกเห็นไหมครับ พออันนี้คือสัญลักษณ์แทน transition พออาจารย์คลิกปั๊บมันจะมีตัวแหลมๆให้คลิกเลือก แล้วก็กดเมาส์เลื่อนมานะครับ adjust นะครับ adjust ก็มาเปลี่ยนเวลาตรงนี้ครับ สมมติว่าเป็น 15 วิ นะครับก็ return ไป อันนี้คือตัว transition นะครับ ถ้าเราลองทดลองรันดู นะครับตัวนี้คือตัว transition ที่พอเราใส่ transition เสร็จนะครับ สิ่งที่ เราใส่ต่อมานะครับก็คือเรื่องของ title นะตอนนี้อาจารย์ใส่ transition ได้นะครับ แล้วก็ใส่คลิปลงไปได้ ใส่ special effect ของตัวภาพนิ่งได้ ตอนนี้สิ่งที่เราจะใส่ลงไปอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัว title หรือว่าตัวเครดิตนะครับ ตัว title เนี่ยเวลาใส่เนี่ยนะครับเราก็มาเลือกที่นี่ อาจารย์คลิกตรงตัว T T คือ title เนี่ยนะครับ มันจะมีให้อาจารย์เลือกหลายแบบมากจากตรงนี้ครับ ว่าต้องการจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับเนี่ย สมมติผมคลิกตัวนี้นะครับ ภาพนี้ เนี่ยคลิกแล้วก็ลากมานะครับ เราลากมาวาง เวลาลากเนี่ย หาตำแหน่งวางก่อนให้มันเป็นสีเขียวๆก่อนแล้วค่อยวางนะครับ พอวางมันจะถามว่าอาจารย์ต้องการพื้นสีอะไรนะครับต้องการพื้นสีอะไรสมมติว่าผมบอกว่าต้องการพื้นออกสีดำอย่างเงี้ย นะเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นข้อความมานะครับ ผมก็อาจจะบอกว่า my first นะครับ ตัวนี้ก็เป็น movie สามารถที่จะเลือกฟอนต์นะครับ แล้วก็เลือกโชว์ฟอนต์ขึ้นมา มันก็จะมีให้ใส่สีได้ว่าต้องการสีอะไร ตัวนี้ กด done นะครับ เรียบร้อย กด done กดคำว่า done นั่นเอง ทีนี้ถ้าสมมุติว่าอาจารย์ต้องการเอาตัวนี้ไปอยู่ด้านหน้านะครับ ก็กดเลือกแล้วก็ลากนะฮะลากเมื่อกี้มันมาลำบากนี่ฮะ ย้ายไปอยู่ด้านหน้า พอรันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาเป็นตัวนี้นะนี่ยังไม่ได้แปะแต่งเรื่องของเวลานะครับลากมาวางแบบนี้ นี่คือเรื่องของ title title เนี่ยถ้าหากว่าอาจารย์ลากมาแล้ว อาจารย์วางบริเวณที่ไม่มีรูปภาพ มันจะให้ใส่ background หรือพื้นนะครับ ทีนี้อาจารย์ลองดูว่า หนังเรื่องหนึ่งเนี่ยตอนขึ้นต้นมันก็จะมี title นะครับ ในขณะที่ ถ้าเราดูจากตัวนี้นะครับ เนี่ย อาจารย์ดูนะครับวิธีการคือ title เนี่ยขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็จะตัดไปสู่ภาพยนตร์ นี่ในหนังบางเรื่องอาจารย์จะเห็นว่า ขณะที่เข้าสู่เนื้อภาพยนตร์เนี่ยตัว title ก็ยังโชว์อยู่ จะสามารถลากข้างบนเนี่ยครับได้ เนี่ย เห็นไหมผมลากนี้ นะ พอลากแบบนี้เนี่ย อาจารย์เดาได้เลยใช่ไหมครับว่าข้อความ my first movie เนี่ยมันจะครอบคลุมจนถึงตรงนี้นะครับ เราลองรันดู เห็นไหมยังอยู่เลยนะครับ ก็คือแล้วแต่ช่วงที่เราเซตไว้ว่าจะยาวเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่อาจารย์ใส่ข้อความตรงนี้แล้ว อาจารย์ลองข้อความลงด้านท้ายบ้างนะครับ เป็นเครดิต เหมือนภาพยนตร์จบอะครับ ตอนจบเนี่ยเราสามารถใส่เครดิตได้นะครับนี่เขามีให้ดูนะครับ จะเอาแบบ Star Wars ก็ได้นะครับ เวลาจบ แต่ Star Wars ก็ต้องคีย์ข้อความเยอะนิดนึงนะครับ หรือจะขึ้นมาไหลขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าแบบ scoring นะครับ เราก็ดันแล้วมาวาง ก็จะมีพื้นให้ใส่สมมุติว่าเราพื้นบนสี สมัยนี้สีก็จะเลือกยากนิดนึงนะครับเอาสีอะไรดี อันนี้แล้วกันนะครับ โอเค นี้ถ้าเวลาจะแก้ไขนะครับ ผมอยากให้ดูนิดนึงว่า ถ้าอาจารย์จะแก้ไขข้อความเนี่ย ถ้าเราคลิกตัวข้างล่างที่เป็นตัว background ไม่ได้ต้องคลิกตรงขอบที่มันเป็นตัวข้อความ นะครับ คลิกเสร็จก็อาจจะเขียนตรงนี้นะครับ ข้อความตัวนี้ก็เขียน สมมติว่าอันนี้ให้การขอบคุณนะครับ หรืออาจจะบอกว่าทีมงานอะไรอย่างนี้ทีมงานนะครับ เราก็เขียนคนแรกนะครับ ส้มลิ้ม นะส้มลิ้มเป็นอะไรใดเป็น ผู้ผลิตอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่ข้อความนี้ได้ ส้มลิ้มเป็นผู้ผลิตนะครับ งงโกะนะครับ งงโกะเป็นผู้กำกับนี่เขียนไว้อย่างนี้ อันนี้คือใส่ข้อความลงไปนะครับที่ต้องการ ผู้กำกับเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ อาจารย์สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะครับ อาจารย์คลิกฟอนต์พวกนี้แล้วก็เลือกโชว์ฟอนต์ นะโชว์ฟอนต์ก็สามารถจะเลือกว่าต้องการให้เป็นสีอะไรนะจากตรงนี้ ถ้าไม่ชอบใจตรงนี้เนี่ย มันก็จะมี System Font Panel ด้านล่าง เนี่ยคลิกเลือกได้นะครับ ก็มาเลือกดูว่าเราต้องการตัวขนาดไหนแล้วก็สีอะไรนะครับ สมมุติสีที่เราต้องการ อะไรพวกนี้นะครับก็เลือกได้ หลังจากได้อย่างนี้เสร็จนะครับสังเกตดูเวลาเรารันมันก็จะเป็นแบบนี้ครับอาจารย์ดูนะครับ ก็จบ เราจะวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่วิ่งขึ้นมาแบบนี้ถ้าอาจารย์คิดว่ามันเร็วไปอ่านไม่ทันนะเร็วไปอ่านไม่ทันก็นี่ครับ ตรงเนี้ยตรงทีมงานอาจารย์คลิกนะครับ มันก็สามารถที่จะเซตไว้เนี่ยตัวล่างเนี่ย มัน4วินาทีเห็นไหม4วินาทีอาจารย์คลิกไปแล้วเลือก Clip Adjustment แล้วจาก4นะครับเอาสัก20วิ20วิ เสร็จแล้วก็กดดันใช่ไหม กดดันนะครับคลิกเลือก เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นมาเห็นไหม นะครับถ้าหยุดก็กด space bar กดหยุดนี่คือ องค์ประกอบคร่าวๆนะครับอาจารย์จะสามารถแทรกนะครับ แทรกตัว title เนี่ยหน้ากับหลังอย่างนี้ได้นะครับเสร็จแล้ว ถ้าระหว่างที่ ภาพยนตร์ตัวนี้เคลื่อนไปเนี่ยนะครับระหว่างที่ภาพยนตร์พวกนี้เคลื่อนไปเนี่ย อาจารย์อยากจะให้มันมีข้อความปรากฏนะครับ สมมุติว่า ผมเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ผมเอารูปมาแทรกนิดนึงนะ เอาวางนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ไปแทรก โอเคครับมีการแทรกภาพแบบนี้เข้าไปนะครับลบตัวนี้ทิ้ง ให้มันยาวนิดนึงสมมติว่าขณะที่ภาพยนตร์มาถึงตรงนี้นะครับ มาถึงข้อความตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราอยากให้มีอะไรหรือมีคำพูดขึ้นไปนะครับอาจารย์ทำอย่างนี้ครับถ้าขณะที่ภาพยนตร์รันมาถึงตรงนี้เราต้องการให้มีคำพูดแทรกนะครับวิธีการอาจารย์คลิกที่ title เนี่ยครับ ที่ title มันก็จะมีรูปแบบของข้อความเนี่ยขึ้นมาหลายอย่างนะครับตรงนี้อยู่ด้านล่างนะข้อความก็จะมีขึ้นมาหลายอย่าง เราสามารถเลือกอย่างนี้ได้นะครับเช่น อาจารย์จะเลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับ cloud เนี่ยแล้ว drag นะครับสังเกตว่าเรา drag มาแต่ว่าเราไม่วางบนพื้นโลกนะครับเราวางซ้อนไปบนภาพเลยเราวางทับไปบนภาพปึ๊บ